พลังแห่งการตื่นรู้ Power of Awakening คุณพยายาม manifest มานาน แต่ทำไมชีวิตยังไม่ขยับ ความรักยังค้างอยู่กับคนที่ไม่ใช่ เป้าหมายยังห่าง ทั้งที่คุณอยากได้มันสุดหัวใจ หรือจริงๆ แล้ว สิ่งที่คุณอยากได้ยังไม่เกิดขึ้น เพราะจิตใต้สำนึกของคุณ ยังไม่ยอมรับว่าคุณเป็นคนนั้นจริงๆ พลังจิตไม่ตอบสนองคำว่าอยาก แต่มันสะท้อนว่าคุณเป็นใคร จิตใต้สำนึกไม่ตอบสนองสิ่งที่คุณพยายามจะมี มันตอบสนองสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณเป็นอยู่แล้ว ทุกครั้งที่คุณบอกตัวเองว่าฉันอยากสำเร็จ จิตจะรับสัญญาณว่าฉันยังไม่สำเร็จ และนั่นคือพลังงานที่คุณปล่อยออกไปโดยไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่คุณพยายามย้ำสิ่งที่ยังไม่มี จิตจะยิ่งยึดติดกับภาพเดิม เพราะมันไม่ทำตามความตั้งใจ มันสะท้อนความเป็นจริงภายในที่คุณยอมรับ การที่ชีวิตไม่เปลี่ยน ไม่ใช่เพราะคุณขาดเป้าหมาย แต่เพราะลึกที่สุดคุณยังไม่เปลี่ยนความเป็นตัวเองในสายตาของตัวเอง คนที่บอกว่าอยากมีรักที่ดี แต่ยังรู้สึกผิดกับอดีต ยังคิดว่าตัวเองไม่คู่ควร จะดึงดูดแต่ความสัมพันธ์ที่มาทดสอบความเจ็บเดิม คนที่อยากรวย แต่ยังกลัวคำว่าเห็นแก่ตัว จะดึงดูดแต่โอกาสที่มาแล้วก็หายไป จิตจะไม่ยอมให้คุณเก็บสิ่งที่ไม่เข้ากับตัวตนที่มันถือไว้ ความพยายามที่ไม่สอดคล้องกับภาพในใจ จึงกลายเป็นแรงต้านแบบไม่รู้ตัว และนั่นคือเหตุผลที่คนบางคนขยันมาก แต่ชีวิตยังหมุนวนที่เดิม เพราะยังไม่กล้ายอมรับตัวตนใหม่ ยังกลัวที่จะเป็นคนแบบที่คู่ควรกับสิ่งที่ต้องการ ถ้าคุณอยากให้พลังจิตทำงานกับคุณ ไม่ใช่แค่ตั้งเป้าให้ชัด แต่ต้องกล้าเปลี่ยนความรู้สึกว่าคุณเป็นใครในวันนี้ เปลี่ยนจากฉันอยากมีเงิน เป็นฉันคือคนที่รู้จักคุณค่าของเงิน เปลี่ยนจากฉันอยากมีชีวิตที่ดี เป็นฉันเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับคุณภาพชีวิตที่ฉันต้องการ การเปลี่ยนชีวิตไม่ได้เริ่มจากการอยาก แต่เริ่มจากการยืนในตัวตนใหม่ แล้วลงมือทำจากตรงนั้น โดยไม่ต้องอธิบายให้ใครฟัง เพราะพลังจิตไม่สนใจคำพูด มันสะท้อนคลื่นที่คุณปล่อยออกมาเงียบๆทุกวันต่างหาก ทำไมคุณยังดึงดูดความสัมพันธ์ที่ผิด แม้คุณอยากได้รักแท้ เพราะจิตใต้สำนึกไม่ฟังคำว่าอยาก มันฟังเฉพาะสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณสมควรได้รับ ถ้าคุณเชื่อลึกๆว่ารักแท้เป็นของไกลตัว ว่าคุณเป็นคนที่ต้องพยายามถึงจะได้รับความรัก หรือว่าคุณยังไม่ดีพอสำหรับใครบางคน จิตจะสะท้อนคลื่นความสัมพันธ์ที่สนองความเชื่อนั้นให้ทันที ต่อให้คุณอยากเจอคนที่เข้าใจและปลอดภัยแค่ไหน คุณก็จะยังดึงดูดคนที่ทำให้คุณต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่เสมอ เพราะลึกที่สุดแล้ว นั่นคือบทบาทที่คุณเคยชินและยอมรับแบบเงียบๆมานาน ความสัมพันธ์ที่ผิดมักมาในรูปแบบเดิม แม้คุณจะพยายามเปลี่ยนเงื่อนไขภายนอก เปลี่ยนวิธีคุย เปลี่ยนแอป เปลี่ยนวงสังคม แต่ถ้าตัวตนลึกที่สุดของคุณยังเหมือนเดิม คนแบบเดิมจะเดินเข้ามาซ้ำซ้อนด้วยรูปหน้าใหม่เสมอ เพราะคุณไม่ได้ดึงดูดจากสิ่งที่คุณอยากได้ แต่จากสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณคู่ควร ถ้าคุณยังเก็บบาดแผลเก่าไว้เป็นเงื่อนไขของความรัก จิตจะพาคุณกลับไปหาคนที่มีพลังงานคล้ายกัน เพื่อย้ำให้คุณเรียนรู้ซ้ำอีกรอบว่าคุณยังไม่เคลียร์กับตัวเอง รักแท้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องพยายามวิ่งหา แต่คือสิ่งที่เข้ามาเมื่อคุณไม่ยืนอยู่ในพลังของการขาด ถ้าคุณอยากได้ความรักที่ต่างไปจากเดิม จิตต้องได้รับภาพใหม่ก่อน ว่าคุณไม่ใช่คนที่ต้องตามใคร ไม่ใช่คนที่ต้องอดทนเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ไม่เท่ากัน และไม่ใช่คนที่ต้องลดตัวเองเพื่อให้ใครยอมรับ คุณต้องกล้ายืนในพลังของคนที่เลือก ไม่ใช่คนที่รอ ถ้าจิตยังยึดติดกับความรู้สึกว่าเป็นฝ่ายด้อยกว่า ความสัมพันธ์ที่คุณดึงดูดเข้ามาจะสะท้อนสถานะนั้นอย่าง แม่นยำเสมอ ถ้าตัวตนคุณไม่เปลี่ยน เป้าหมายก็ไม่มีวันกลายเป็นจริง คุณอาจเขียนเป้าหมายไว้เต็มกระดาษ พูดกับตัวเองทุกวันว่าอยากเปลี่ยนชีวิต อยากมีมากขึ้น อยากเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม แต่ถ้าตัวตนลึกที่สุดของคุณยังไม่เปลี่ยน เป้าหมายพวกนั้นจะไม่มีแรงพอที่จะขยับอะไรได้เลย เพราะจิตใต้สำนึกจะไม่ให้คุณมีสิ่งที่ขัดกับภาพที่มันถืออยู่เกี่ยวกับตัวคุณ ต่อให้คุณอยากประสบความสำเร็จ แต่ถ้ายังเชื่อลึกๆว่าคุณต้องผิดพลาดก่อนถึงจะมีค่า หรือยังกลัวว่าเมื่อสำเร็จแล้วจะโดดเดี่ยว จะถูกเกลียด จะถูกทิ้ง จิตจะต้านทุกความพยายามของคุณในแบบที่แนบเนียนที่สุด มันจะทำให้คุณเลื่อนสิ่งสำคัญ เบี่ยงความสนใจ พูดกับตัวเองว่าเดี๋ยวก่อน แล้วดึงคุณกลับไปอยู่ในจุดที่คุ้นเคยเสมอ เป้าหมายที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เขียนบนกระดาษ แต่คือพลังงานที่คุณยืนอยู่กับมันในทุกการตัดสินใจ ถ้าคุณยังตัดสินใจแบบเดิม รู้สึกกับตัวเองแบบเดิม ปล่อยให้ความคิดเดิมๆ เป็นเสียงนำทุกเช้า เป้าหมายที่ตั้งไว้จะเป็นเพียงภาพฝันที่ทำให้รู้สึกแย่กว่าเดิม เพราะมันยิ่งตอกย้ำว่าคุณยังห่างจากมันแค่ไหน การตั้งเป้าไม่ใช่เรื่องยาก สิ่งที่ยากคือ การเปลี่ยนความรู้สึกต่อตัวเอง ให้สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการ ถ้ายังรู้สึกว่าไม่สมควรได้รับ ยังกลัวความเปลี่ยนแปลง ยังอยากรอให้พร้อมก่อน ทุกอย่างจะหยุดอยู่แค่ในหัว จิตไม่เคยสนใจสิ่งที่คุณอยากได้ มันสนแค่ว่าคุณกำลังเป็นใคร การจะเข้าใกล้เป้าหมายได้ ต้องเริ่มจากการตั้งตัวตนใหม่ให้ชัดก่อน ไม่ใช่แค่พูดว่าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ต้องกล้าถือพลังของคนที่เชื่อว่าตัวเองสร้างมันได้ ต้องกล้าเปลี่ยนวิธีมองตัวเอง จากคนที่ต้องไล่ตาม ไปเป็นคนที่เลือกได้ ต้องกล้ารับสิ่งใหม่ โดยไม่ปล่อยให้ความรู้สึกผิดหรืออดีตมากำหนดว่าคุณควรได้แค่ไหน การไม่เคยเริ่มจากสิ่งที่อยากได้ แต่มันเริ่มจากการเป็นคนที่มีพลังดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา โดยไม่ต้องเร่ง โดยไม่ต้องวิ่งไล่ เป้าหมายกลายเป็นจริงไม่ได้หรอก ถ้าคุณยังยืนอยู่ในตัวตนเดิม แล้วบอกตัวเองว่ามันจะเกิดขึ้นวันหนึ่ง ทั้งที่วันนี้ คุณยังไม่ยอมเปลี่ยนความเป็นคุณเลยแม้แต่นิดเดียว เปลี่ยนคำขอให้กลายเป็นคำประกาศตัวตน การพูดว่าฉันอยากมีหรือฉันอยากเป็น คือการย้ำกับตัวเองว่าสิ่งนั้นยังไม่เกิดขึ้น และยิ่งพูดซ้ำ จิตใต้สำนึกจะยิ่งฝังความรู้สึกว่ามันยังอยู่ไกล พลังงานที่คุณปล่อยออกไปไม่ใช่พลังของการได้ แต่คือพลังของการขาดคำขอ จึงกลายเป็นการส่งคลื่นที่บอกว่า ฉันยังไม่มี ฉันยังไม่ใช่ และจักรวาลไม่ได้ฟังความตั้งใจที่สวยงาม แต่มันสะท้อนสิ่งที่คุณกำลังเป็นแบบตรงไปตรงมา ไม่ลำเอียง ไม่หลอกล่อ และไม่อ่อนข้อให้กับคำว่าอยากได้ ถ้าคุณยังยืนอยู่ในพลังของคนที่รอ คุณจะดึงดูดแต่สถานการณ์ที่ยืดเวลาออกไปเสมอ สิ่งที่เปลี่ยนการดึงดูดได้จริง ไม่ใช่การขอพร แต่คือการกล้าประกาศตัวตนใหม่แบบชัดเจน โดยไม่รอฟ้าอนุมัติ ไม่รอให้ใครมาให้สิทธิ์ เมื่อคุณพูดว่า ฉันคือคนที่คู่ควรกับความสัมพันธ์ที่ดี จิตใต้สำนึกจะเริ่มปรับคลื่น เมื่อคุณพูดว่า ฉันคือคนที่ทำงานด้วยความมั่นใจและสติ การตัดสินใจจะเปลี่ยนโดยไม่ต้องบังคับ ความแตกต่างระหว่างคำขอกับคำประกาศ ไม่ใช่แค่ถ้อยคำ แต่คือเจตนาและจุดยืนภายใน ว่าคุณยอมรับตัวตนใหม่นั้นแล้วหรือยัง ถ้ายังลังเล ไม่ชัด ไม่แน่นพอ พลังงานก็จะสั่นไหว และผลลัพธ์ก็จะเปลี่ยนตาม ทุกครั้งที่พูดกับตัวเอง ต้องรู้ว่าคุณกำลังส่งคำขอ หรือกำลังประกาศสิ่งที่คุณเป็น เพราะทั้งสองแบบให้พลังงานต่างกันโดยสิ้นเชิง คนที่เปลี่ยนชีวิตไม่ได้ เพราะใช้คำขอเป็นเครื่องมือหลัก ขอให้ดีขึ้น ขอให้พ้นจากปัญหา ขอให้รักตัวเองได้ ทั้งที่การเปลี่ยนต้องเริ่มจากการพูดว่านี่คือตัวฉัน ไม่ใช่ฉันอยากเป็นแบบนั้น การประกาศตัวตนคือการวางรากของพลังงานใหม่ ที่ไม่ต้องไล่ตามอะไรอีกต่อไป และเมื่อจิตใต้สำนึกเริ่มเชื่อว่าคุณคือแบบนั้นจริงๆ พฤติกรรมจะเปลี่ยน อารมณ์จะเปลี่ยน และผลลัพธ์จะเปลี่ยนตาม โดยไม่ต้องใช้แรงเยอะเหมือนตอนที่ยังเป็นแค่คำขอจากคนที่ยังไม่เชื่อตัวเองเลยด้วยซ้ำว่า คู่ควรแล้วจริงๆ หรือยัง คุณไม่ต้องไล่ตามสิ่งที่อยากได้ ถ้าคุณกล้ายืนในตัวตนที่คู่ควรกับมันตั้งแต่ตอนนี้ จิตจะสะท้อนแค่สิ่งที่คุณยอมรับว่าเป็นจริง อย่าขอในสิ่งที่คุณยังไม่เชื่อ แต่จงเป็นในสิ่งที่คุณพร้อมจะถือไว้ โดยไม่ต้องรอ